สวัสดีครับ พบกับรายการแรกของ Channel เรากับรายการ พี พี ดี ไอ วาย อี พี หนึ่ง ขอเล่าให้ฟังก่อนครับ พอดีว่าผมได้เจ้า Mothra Neca สองพันสิบเก้า ตัวสีปกติมานะครับ ด้วยความที่ไม่เคยเล่นตัวงานของ NECA เลยสักครั้งครับ ไม่รู้ว่าจุดขยับของ NECA เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็เลยลองขยับขาสมันมือเลยสุดท้ายหักขามือเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคิดว่าตัวเองน่าจะซ่อมงานนี้ได้ครับ ก็เลยจัดซะเลยนะครับ วันนี้ก็เลยลองมาทำคลิปให้กับ เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ มาเริ่มกันที่อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเข็ม เข็มเนี่ยเราใช้ทั้งเจาะแล้วก็จะเป็นเดือยไปในตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกาวร้อน ครีม สำหรับหนีบชิ้นงานชิ้นเล็กๆหรือสวิสเซอร์นะครับ แล้วก็ครีมปากเล็ก แล้วก็ครีมสำหรับตัดนะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับ เริ่มจาก เจาะนำร่องตรงตัวของ Mothra ครับ ตรงตำแหน่งขาที่มันขาดนั่นแหละครับ ผมก็นำร่องด้วยเข็มเลย นะครับ พอนำร่องด้วยเข็มเสร็จแล้ว ขั้นต่อไปก็คือเจาะนำร่องขาของ Mothra ที่ขาดออกมานั่นแหละครับ ก็ด้วยเข็มอันเดิมนั่นแหละ เพื่อที่เราจะได้ใช้ ตัวนี้แหละครับ เป็น เป็นเดือยให้มันพอดี นะครับ หลังจากนั้น ผมจะเอาเข็มที่ผมเจาะเนี่ยมาตัด ตรงปลายมันออกนะครับ เพื่อที่จะทำเดือย นั่นเอง โดยผมจะตัดให้มันสั้นลงมานิดนึงเพื่อ ที่เวลาเราเสียบเข้าไปในตัวกับเอาขาเสียบประกอบเข้าไปเนี่ย มันจะได้ไม่โผล่ออกมานะครับ เนี่ย หลังจาก ตัดเสร็จแล้ว วิธีการต่อไป ที่ผมทำก็คือผมเอาเข็มเนี่ย ไป ชุบกับกาวร้อนแล้วก็เสียบเข้าไปในตัว ของ Mothra นะครับ ที่เราเจาะนำร่องไว้แล้วนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ผมก็ยังเอากาวร้อนเนี่ยมาแต้ม ตรงเข็มที่เสียบไปเนี่ย กับตัว ตัวของ Mothra นะครับ อีกครั้งหนึ่ง และสุดท้ายก็คือเอากาวร้อน เสียบ คือทาเข้าไปในรูของขาของ Mothra นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นก็ประกอบขาเข้ากับเดือยที่เราเสียบที่ตัวของ Mothra เข้าไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากซ่อมเสร็จนะครับ ก็ขาก็ไม่หลุดแล้ว แล้วก็อาจจะขยับได้นิดหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ